ครับ สวัสดีครับ พบกับอ้ายเขียนล้อเหล็กครับ วันนี้เดี๋ยวจะเอาแม็คโครขึ้นเทรลเลอร์ครับ แม็คโครเล็กขึ้นเทรลเลอร์ ชมเลยนะครับ เทคนิคการขึ้นเทรลเลอร์ เทียบให้ตรงครับ ยกหางให้สุด บิดตัวขึ้นครับ ก็ดันรถไว้ครับ ขึ้น ยกมือขึ้นครับ กดหางลง กดใบมีดลงครับ กดใบมีดลง แล้วก็ค่อยๆ สวิงนะครับ ค่อยๆ สวิงมา อย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว เนี่ย ค้ำลงไปอย่างนี้ครับ ดีดขึ้นไป เนี่ยครับ อย่าลืมใบมีดขึ้น ยกใบมีดขึ้น เพื่อความปลอดภัย มองมาข้างหลังครับ เดินตามระยะเลยครับ เนี่ย ได้ระยะก็หยุดครับ เนี่ย ใบมีดลงครับ ใบมีดลงแล้วก็มันจะมีเป็นพื้นที่ ปกติผมจะวางอย่างนี้นะครับ เนี่ย ผมจะวางลงหลุมอย่างเงี้ย อันนี้เขาเอาไว้สำหรับใส่วางบุ้งกี๋ครับ แต่ตรงนี้นะ เขาสำหรับไว้วางบุ้งกี๋ แหม ไม่มีอะไรมากเลยครับ แค่นี้เอง อันนี้เสร็จแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้วครับ ดับเครื่องแล้วก็ แล้วก็ลงไปได้เลยครับ ปิดประตู ครับ เป็นอันเสร็จสิ้น แมคโครเล็กขึ้นเทรลเลอร์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ อ้ายเขียนล้อเหล็กครับผม